สวัสดีครับ พบกันเป็นประจำกับรายการพระดีเกจิดังกับผมอนุชาทรงศิรินะครับ วันนี้เป็นภาคพิเศษนะครับนะก็ออกอากาศทั้งสองแพลตฟอร์มนะครับ บ้านฟ้าแล้วก็บ้านดำนะครับ วันนี้เนี่ยพิเศษจริงๆ เพราะว่าได้เชิญอาจารย์แขกรือเสาะฆราวาสขมังเวทแล้วก็เก่งหลายๆด้านเรื่องฮวงจุ้ยเรื่องอะไรด้วยนะถ้าเราคุยกับอาจารย์แขกเนี่ยจะได้ข้อมูลอะไรเยอะ แต่วันนี้ที่จะมาเน้นหนักก็คือเรื่องของพระขุนแผน นะพายแก้วมหาเศรษฐีนะอาจารย์แขกนะ
พายแก้วพายแก้วมหาเศรษฐี
อือฮึนะรุ่นนี้อาจารย์แขกบอกว่าเต็มที่
เกินร้อย
เกินร้อย
สองร้อยยังน้อยไปด้วย
สอง สองร้อยอย่างน้อย
<laughs> สองร้อยยังน้อยไปด้วย
ตอนนี้มีคนถามเข้ามาเยอะอาจารย์แขกนะว่าจะเปิดจองเมื่อไหร่อะไรยังไง อันนี้ต้องรอก่อน
คือ โดย โดยเป็นผมนะโดยเป็นผมที่
อืม
ได้เข้ามาช่วยเพชรวิชาทำเนี่ย
ครับ
ผมอยากให้มันเป็นวัตถุมงคลที่เหมือนบูรพาจารย์โบราณทำ
อืมฮึ
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
เราจะเห็นว่าบูรพาจารย์โบราณเนี่ยที่เขาทำวัตถุมงคลเนี่ย
ครับ
สมัยอดีต
อืม
เขาทำจนเสร็จ
ครับ
อ่าเขาทำจนเสร็จหรือเกือบเกือบเสร็จถึงจะบอก
อืม ครับ
อ่าพวกลูกศิษย์ลูกหาหรือคนทั่วไป
อือฮึ
หาลูกศิษย์ลูกหาหรือคนทั่วไป
ครับ
อ๋อนั่นเพียงคัมภีร์นิวใช่ไหม
ครับ
อ่าคราวนี้ผมก็เลย
อืม
มีความคิดว่า อ่าด้วยการที่พี่อนุชาหรือคัมภีร์นิวเนี่ย
ครับ
เป็นสื่อวงการพระ
ครับ
ผมกล้าพูดนะพี่อนุชาเนี่ยเป็นสื่อวงการพระ เบอร์ต้นๆนะ
อือฮึ
เบอร์ต้นๆในความในความรู้สึกส่วนตัวของผมกับอ่าสิ่งที่ผมมองเห็น
ครับ ครับ
แต่ หลายๆคนในในคัมภีร์นิวเนี่ยอาจจะยังไม่รู้เบื้องเบื้องลึกหนาบาง
ครับ
อ่าตื้นลึกหนาบางสำหรับตัวผมนะผมว่าผมอาจจะ
อืม
อ่าใหม่สำหรับคัมภีร์นิวแต่ว่า
ครับ
ถ้าคุณไปติดตามผมเนี่ยคุณจะรู้ว่า ผมอยู่กับวงการพระมาอย่างยาวนานมาก
ครับ
อย่างพี่อนุชาเนี่ยผมรู้จักกับพี่อนุชามานี่ ก็เฉียดยี่สิบปีนะ
ยี่สิบปี
ยี่สิบปีได้
นะฮะ
อ่า
อืม
ผมเนี่ยโดยเบื้องต้นเนี่ย ผมมีตำแหน่งในเรื่องของ พระเครื่อง
ครับ
ก็คือเป็นประธาน
อือฮึ
จังหวัดนราธิวาสของสมาคมพระเครื่องพระบูชาไทย
ครับ
ก็เรียกได้ว่าเป็นผู้ที่มีความชำนาญในวงการพระเครื่อง
อืม
ประมาณหนึ่งเลย
นะฮะ
อ่าประมาณหนึ่งเลยและเหนือสิ่งอื่นใดคือปัจจุบันนี้ผมเป็นอาจารย์ฆราวาส
ครับ
อ่าอย่างเต็มรูปแบบที่สร้างวัตถุมงคลด้วย
อืม
อ่าที่สร้างวัตถุมงคลด้วยรวมถึง
ครับ
ตัวผมเองเนี่ยก็ยังเป็น อ่ากรรมการ
อืม
อ่า ชุดแรกก็คือชุดที่ก่อตั้งเลย
ครับ ครับ
อ่าซุ้มจอมขมังเวท
อืม
ที่มีพ่อครูหมอเท่าเพชรอ่าเป็นที่ปรึกษากิตติมศักดิ์
ครับ
อ่าแล้วก็มีผมกับอาจารย์อ๋อ
อือฮึ
แล้วก็ครูบาอาจารย์คนอื่นๆ
ครับ
อีกประมาณสิบกว่าคน
อืม
ที่เริ่มริเริ่มสร้างกลุ่มซุ้มจอมขมังเวทที่รวบรวมบุรพาจารย์ก็คือครูบาอาจารย์ทั้งหมด
ครับ
ในสายฆราวาสแล้วก็มีพระด้วยนะอ่ามาอยู่ในกันในซุ้มจอมขมังเวทเพื่อว่าเป็นที่แลกเปลี่ยนที่ปรึกษาอ่าเป็นการแลกเปลี่ยนซึ่งกันและกันแล้วก็ร่วมกันทำงานเพื่อส่วนรวม
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ผมหรือซุ้มจอมขมังเวทไม่ใช่แต่ผมนะ
อือฮึ
ตอนนี้มันกลายเป็นซุ้มจอมขมังเวททั้งซุ้ม
ครับ
ซึ่งมีอาจารย์อยู่ในซุ้มเนี่ยทั้งหมดหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดคน
ร้อยเก้าสิบเจ็ด
หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดค้น
โอ อะฮะ
อ่าก็คือทั้งทั้งประเทศเลยแหละเกือบจะทั้งประเทศละ
อาๆ อะฮะ
หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดคน
ครับ
มาเป็นที่ปรึกษา
ครับ
หรือสนับสนุนให้พี่อนุชาหรือ Kampeenews เนี่ย
อืม
สร้างวัตถุมงคลขึ้นมาชิ้นหนึ่ง
ครับ
ตามที่พี่อนุชาอยากอยากได้
ครับ
หรือพี่อนุชามีความเคารพนับถือ
อือฮึ
อ่าท่านที่ดูทางบ้านนะตอนเนี้ยผมอยากจะบอกเล่าความในใจให้อย่างหนึ่ง
ครับ
พอผมตั้งซุ้มจอมขมังเวทเนี่ย
อืม
คนแรกเลยสื่อแรกที่ผมเชิญมางานเปิดตัวซุ้มจอมขมังเวทเนี่ยนั่งอยู่เนี่ย
ครับ
พี่อนุชาเนี่ยเป็นคนแรกเลยที่ผมโทรตามโทรจิกโทรจี้
อือฮึ ครับ
ให้มาเลย
ครับ
อ่าให้ให้มาให้มาช่วยเป็นกระบอกเสียงด้วยความสนิทอ่ารู้จักมักคุ้นกันแล้วตอนนั้นเนี่ย
อืม
อ่าพี่เอกอัคคี
ครับ
อ่าเป็นคนไปชวนพี่อนุชามาแล้วก็ได้กลับมานั่งคุยกัน
อา ครับ
อ่าณวันแรกเลยอ่าทุกคนเชื่อไหมว่าณวันแรกที่ผมเจอพี่อนุชาเนี่ย
ครับ
ผมยุแกสร้างพระก่อนเลยอันดับหนึ่ง
<chuckles> เออ <chuckles>
นี่เรื่องจริงนะผมบอกเลยพี่อนุชาสร้างพระ
อะฮะ
พี่อนุชาเนี่ยด้วยความที่เป็นคนแบบตรงๆนะ
อืม
นี่ถือเป็นข้อดีของอ่าเป็นข้อดีของสมาชิก Kampeenews ที่
อืม
อ่าคุณมาอยู่กับพี่อนุชา
อืม
เนี่ยความที่แกเป็นคนตรงมากนะพี่อนุชาเป็นคนตรงมากเวลาแกทำอะไรเนี่ยโฆษณาของให้ชาวบ้านนะไม่เคยกลัว
อืม อืม
พูดได้เต็มปากเพราะเห็นหมด
อืม
อ่าแล้วก็สิ่งไหนที่พูดไม่ได้เนี่ยแกก็จะไม่พูดแกก็จะเงียบในเรื่องต่างๆนะ
อะฮะ อะฮะ
พอมาทำของเองเนี่ยแกรู้แล้วว่าการทำพระเนี่ยมันมีหลายมุมมองมันมีหลายรูปแบบมันมีเรื่องพูดได้พูดไม่ได้อะไรเงี้ย
อืม อือฮึ
บางทีบางอย่างมันมีมีผลประโยชน์เข้าไปเกี่ยวข้อง
อือฮึ
แกแกไม่คิดมากเลยแกปฏิเสธผมเลยไม่เอาอาจารย์แก
อืม <laughs>
<laughs> ผมยังไม่ทำก่อน
อะฮะ
คือด้วยการด้วยความเจนจัดด้วยความเป็นสื่อของพี่อนุชาเนี่ยแกปฏิเสธผมเลย
อืม อืม
ว่าอาจารย์แขกผมไม่ทำก่อน
อืม
ในการทำครั้งนั้นเนี่ยคือไม่ได้อยากให้อะไรเพราะว่ามันมันเริ่มออนไลน์กันใหม่ๆใช่ไหมช่วงนั้นออนไลน์ใหม่ๆผมเนี่ยก็มีความในใจที่อยากจะให้พี่อนุชาเนี่ยมีวัตถุมงคล
ครับ อะฮะ อืม
ไว้มอบให้กับสมาชิกที่เขาเชื่อมือ
อืม ครับ
อ่าแล้วก็เป็นวัตถุมงคลตัวเลือก
อืม
ที่สมาชิกสามารถเช่าบูชาได้อย่างสนิทใจ
อืม
นั่นคือความคิดผมณตอนนั้น
ครับ
เชื่อไหมแกก็ไม่เอา
<chuckles>
งานที่สองผมเอาลากพี่อนุชาไปทำพิธีปิดถ้ำนาคาบึงกาฬ
ครับ อืม
อ่าก็ยุอีก
ครับ
พี่อนุชาทำเถอะ
อืม
ก็เหมือนเดิมไม่เอาเพราะว่าพี่อนุชามีความเจนจัดในเรื่องของ
อืม
วัตถุมงคลเนี่ย
อืม
ค่อนข้างมากถึงมากที่สุดเพราะรู้เห็นทุกทุกกระบวนการของวงการพระ
ครับ
อ่าแล้วก็ไม่สนิทใจในการที่จะทำเองแล้วก็ต้องมานั่งโกหกคนอื่น
อืม อืม ครับ
อ่าแกก็เลยไม่ทำจนดันสุดท้ายเนี่ยเมื่อไม่นานนี่เองเมื่อไม่นานนี่เอง
อืม อืม ครับ
ผมก็บอกกันอีกว่าในงานอาจารย์สุบินเนี่ย
อืม
ว่าพี่
อืม
พี่ต้องทำละ
ครับ
พี่ต้องทำเพราะพี่เห็นแล้วว่าคือแกก็มานั่งบ่นนะบางทีจองแล้วก็ไม่ได้ได้ช้า
อืม อา
ได้ตัวที่ไม่อยากไอไอตัวที่คิดไว้วัตถุมงคลรายการที่คิดไว้คุยกันว่าจะได้ก็ไม่ได้
อืม
สมาชิกก็ต้องไปนั่งไล่ตามพระมาให้สมาชิกเพราะว่า
อืม
เสียเงินได้แต่เสียคำพูดกับสมาชิกไม่ได้
ครับ
ผมก็เลยว่านั่นแหละมันถึงเวลาที่พี่ต้องสร้างพระแล้ว
อือฮึ
เดี๋ยวถ้าขาดเหลืออะไรนะไม่ต้องห่วง
อืม
ซุ้มจอขมังเวททั้งซุ้มจะช่วยพี่เองเอ้ยสรุปสุดท้ายดันขึ้น
อืม
<laughs> รอบนี้ติดรอบนี้จุดติดแล้ว
<laughs> ติด <laughs> เกิดติด
แต่ก่อนวางเชื้อไว้ก่อนพอจุดติดปุ๊บ
อือ <chuckles> อะฮะ
อ่าด้วยการที่นิสัยเป็นผมเนี่ยก็เลยมานั่งคุยกัน
ครับ ครับ
อ่าผมก็ถามพี่อนุชาเลยพี่อนุชาชอบขุนแผน
อะฮะ
อ่าชอบขุนแผน
ครับ
พิมพ์ไหน
อืม
พี่อนุชาบอกเนี่ยแฝงอยู่เลยอาจารย์แขก
อืม
ผมชอบพิมพ์เนี่ยฮะผมมีความรักและศรัทธาในพิมพ์นี้
อืม อืม
อ่าพอเป็นผมเนี่ยผมก็โอเคไม่ติด
ครับ
ได้ได้ดีเลยเอาพิมพ์นี้แหละ
ครับ ครับ
อ่าสรุปก็คือเอาพิมพ์นี้
ครับ
และข้างหลังล่ะจะเอายังไง
อืม
เอายันอะไร
อืม
นี่นี่ไม่ได้ขายพี่อนุชานะแต่กำลังจะบอกว่าเนี่ย
ครับ อืม
คือความเป็นป่าของพี่อนุชา
อืม
แต่พูดตรงๆเลยอาจารย์แขกผมไม่เข้าใจ
อืม
ในเรื่องยันว่าผมไม่เป็น
อืม อืม
แล้วผมก็ไม่มีความถนัดว่ามันจะไปทำในรูปไหนยังไงยันอะไรเหมาะไม่เหมาะเนี่ยอาจารย์แขกขมังเวทแล้วสมเนี่ยพ่อเพชรก็อยู่อาจารย์หนอก็อยู่
อืม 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 อืม
อาจารย์สุบินก็อยู่
ครับ
ช่วยผมเลยเอายันไหน
อืม อืม
อ่าก็คือโยนความขมังเวทกลับมาที่ซุ้มขมังเวทคือใช้คนให้ถูกงานไง
<chuckles> คนไม่ถึง <chuckles> ใช่
อ่าเขาเรียกว่าใช้คนให้ถูกงาน
<chuckles> เออ
เราก็เลยถามว่าพี่อนุชาอยากได้อะไรข้างหลังบ้าง
อืม อืม
พี่อนุชาก็บอกผมไม่อยากได้อะไรแต่ผมอยากได้อยากได้
อืม
ให้มันมีคัมภีร์นิว
อืม
อยู่ในยัน
อืม
บอกโอ้ทางนั้นง่ายพี่อนุชามีมีลายเส้นหรือโลโก้อะไร
อืม
แต่ก็บอกว่าถ้าคนรู้เห็นป้ายแล้วรู้ก็คือ เค เอ็น
อืม
ทุกคนจะรู้เลยว่าคัมภีร์นิว
ครับ
บอกโอ้ไม่มีปัญหาง่าย
อืม
สวนกลับมาเลยได้เลยอาจารย์แขกคือ
อืม
แกก็ไม่มีไม่ชำนาญนะด้วยความที่ไม่ชำนาญ
อืม อืม
และแกก็ต้องซักเรามากเป็นกรณีพิเศษ
อืม
เพื่อสมาชิกที่
อืม
ติดตามของคัมภีร์นิวเราก็บอกได้พี่อนุชามันสามารถใส่ตัวย่อ
ครับ ครับ
เค เอ็น ลงไปได้และ K กับ N เนี่ย
อืม
ถ้าถอดมาเป็น อักขระวิทยาของเชิงไสยศาสตร์เนี่ย มันก็มีเขาเรียกว่าสัญลักษณ์มงคลอยู่ในตัวมัน
อืม
ก็เลยผมก็เลยอธิบายให้พี่อนุชาฟังแล้วก็เนี่ยวันนี้แหละคือบุญเหตุที่จะมา อธิบายข้างหลังฟังด้วยแต่อยากจะบอกเล่า
ครับ
ประวัติความเป็นมาของพระรุ่นนี้ให้ทุกคนตื่นเต้น
อืม
แล้วก็เห็นภาพตามผมไปว่ากว่ามันจะมาเป็นขุนแผนพายแก้วได้เนี่ยมันไม่ธรรมดานะ
อืม
พอไปถึงเสร็จปุ๊บอ่ะโอเคได้ เค เอ็น แล้ว
ครับ
ผมก็บอกว่าไม่เป็นไรพี่อนุชาแป๊บเดียวผมทำได้เพราะว่า
อืม
ผมไม่ได้ไปลอกใครแต่ทุกอย่างมันอยู่ในหัวผมอยู่แล้ว
อืม
อ่าผมสามารถทำได้ ผมก็เลยเขียนยันให้พี่อนุชาไปสามแบบเนี่ยพี่เลือก
อืม
พี่อนุชาตกใจเลยออกออกออกจากการเจอกันมาไม่ถึงสิบนาทีได้ยันแล้วสามตัว
เออ
กำลังขับรถกลับบ้านส่งให้ดู
<laughs> เออ
เฮ้ยเร็วขนาดนี้เหรอเอ้า
อืม
ผมไม่ได้ไปลอกใครนะแต่ว่า
อืม
มันมีวิชาขุนแผนอยู่แล้ว
อืม
อาจารย์ทุกคนเป็นวิชาขุนแผนหมดนะใครที่เกี่ยวกับเรื่องเมตตามหานิยม
อืม
แต่ใครจะเจาะลึกลงไปแค่ไหนแค่นั้นเอง
อืม
แต่พอเอิญว่าผมอะชำนาญวิชาขุนแผนเลยก็ว่าได้
ครับ อืม
ผมก็เลยออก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 แบบยันให้พี่อนุชาดูและสรุปก็คือได้เป็นแบบที่ทุกคนเห็น
อืม
ที่พี่อนุชาโฆษณาให้ดูก็คือเอามาให้ดูเขาเลยเป็นเป็น
ครับ
K กับ N
อืม
K ตัวเนี้ยในอักขระวิชาอักขระวิธีของ ของวิชาไสยศาสตร์
อืม
มันเป็นอักษรโรมัน
ครับ
ก็คือมันเป็นภาษาอังกฤษอะภาษาชาวบ้านคือเป็นภาษาอังกฤษ
อืม ครับ
แต่เราคุ้นคำว่า K เนี่ย อักขระเลขยันต์เนี่ยหนึ่งเลยก็คือมันดูที่มาของตัวหนังสือ
อืม
สองเลยมันดูความหมายของตัวหนังสือ
ครับ
การที่เราจะมาเป็นอักขระเลขยันต์ได้เนี่ยมันจะต้องมีความเป็นปราชญ์ในตัวที่ค่อนข้างสูงในเรื่องของที่มา
อืม
ของอักขระเลขยันต์และความ เห็นที่ความชินตานะครับชินตา
ครับ
คราวนี้ K เนี่ย พวกเราเนี่ยก็มีความชินตากับคำว่า K ที่เราเห็นชัดๆเลยก็คือ King
อืม
อ่าถ้าคนเล่นการพนันก็คือ King ตัว King
ครับ ครับ
และหนำซ้ำเนี่ย เมื่อไหร่ที่พูดเกี่ยวกับเรื่องความเป็นมงคลสูงสูง
อืม
หรืออำนาจสูงสูงเนี่ย มันจะต้องมีคำว่า King อยู่ข้างหน้า
อืม อืม
King ก็คือผู้เป็นใหญ่ผู้ชายที่เป็นใหญ่จักรพรรดิก็คือคำว่า
อืม
King
อืม
ย่อว่า K
อืม
อ่าก็คือตัวนี้แทนพ่อได้แล้ว
อืม
ในวิชาขลาวิธีในการผูกยัน
ครับ
อ่าแทนพ่อได้แล้ว
อืม
ทีนี้คำว่า N
อืม
November เนี่ย
อืม
N เนี่ย มันเราจะชิงกับคำว่า November No No November No No November
อืม อืม อืม
N ตัวเนี้ยเราจะเจอมากเลย
อืม
อ่าเราจะเจอมากเลยเมื่อไหร่ที่มีการเกี่ยวกับเรื่องปฏิสัมพันธ์
อืม
เกี่ยวกับเรื่องของการเจรจาเกี่ยวกับเรื่องของความต้องดูแลใจใส่ที่เปรียบเสมือนแม่
อืม
อ่าเราจะทุกอย่างในนั้นเนี่ยในการออกแบบเชิงสัญลักษณ์จะถ้าเป็นอักษรโรมัน
ครับ
จะไม่ค่อยขาดคำว่าอักษรว่า N
อืม
ต้องใช้อักษร N เป็นส่วนใหญ่ง่ายๆปัจจุบันที่คุณก็เล่นกันอยู่ไลน์
อืม
เห็นไหมก็มีคำว่า
อืม
N ลงท้าย
ครับครับ
เพราะว่าตัวอักษรตัวเนี้ยมันให้ความให้ความรู้สึกว่า อ่าเป็นตัวอักษรที่โอบอุ้มดูแลเปรียบเหมือนแม่
อืม
อ่าแล้วก็ ไม่อยากได้
อืม
ก็ no ไม่เอา
อืมอืม
ได้สิ่งนั้นโอเค
ครับ
อ่ามันเป็นทั้งโอเคและโนเลยก็คือได้กับไม่ได้เลย
อืม อืม อืม
มันก็ถูกต้องตามหลักวิชาการออกออกอักขระออกแบบอักขระเลขยันต์ อยากได้กับไม่อยากได้
อืม
มีพ่อมีแม่
ครับ
อ่ามีนะมีโมและก็คืออันนี้คือธาตุตั้งต้นของอักขระเลขยันต์
อืม
เราก็เลยอ่าโอเคเลย เค เอ็น ใช้ได้พี่อนุชาก็คือเอา K กับ N เอาไว้ตรงกลาง
ครับ
เปรียบเสมือนเป็นตัวก่อกำเนิดขึ้นมา
อืม
และสิ่งที่ผมอยากจะบอกทุกคนนะด้านหลัง ยันอักขระด้านหลังเนี่ย
ครับ
อ่ามันเป็นหัวใจ หัวใจของณหัวใจของมนจินดามณีมหาลาภ
อืม
อ่าถ้าใครรู้จักขุนแผนเราสร้างขุนแผนถูกไหม
ครับ
ถ้าใครรู้จักขุนแผนแล้วคุณไปอ่านในวรรณคดีทั้งหมดเนี่ย คุณจะเห็นเลยว่าขุนแผนอยากได้อะไร เป่ามนจินดาอย่างเดียว
อืม
อยากให้กษัตริย์รักก็ว่าคาถามนจินดาเป่าใส่กษัตริย์
อืม
อยากได้โชคลาภเรียกเนื้อเรียกปลาเป่าใส่ไปให้สัตว์ต่างๆมาหา
อืม
อยากให้ม้าสีหมอกอยู่ในกำมือก็เป่ามนจินดาใส่ม้าสีหมอก
อืม อืม
แม้กระทั่งเลี้ยงผีเรียกภูตเรียกพาย ก็เป่ามนจินดาให้ผีรักผีหลง
อืมอืม
อ่าเพราะฉะนั้นวิชามนจินดามณีเนี่ยมันเป็นตำรับใหญ่
ครับ
ในวิชาไสยศาสตร์
อืม
ไอยันตัวเนี้ยก็เลยผูกเริ่มต้นจากณจินดามณี
อืม
อ่าก็คือเป็นยันจินดามณีที่ผูกเริ่มต้น
ครับ
เปรียบเสมือนกับว่าเป็นเรื่องของเมตตามหานิยมกับโชคลาภอันยิ่งใหญ่ที่ขุนแผนใช้ประจำ
อืม
ในมนต์ของขุนแผน
ครับ
แล้วก็ข้างบนเนี่ยยอดยันเนี่ย
อืม
อ่ายอดยันเนี่ยเป็นตัวเทาะหรือตัวเถาะ
อืม
เถาะตัวเนี้ยเป็นตัวอักขระที่ยันเป็นหัวใจยันที่ บูรพาจารย์ทุกสำนักใช้
ครับ
ใช้คำว่าทุกสำนักใช้เลย
อืม
แต่เรามาผูกไว้ข้างหลังเนี่ย
อืม
เราคือมนจินดานึกออกไหมเป็นคาถามนจินดามณีพี่อาจารย์เราเป่าไปหาใครเนี่ย
ครับ ครับ อืม
เพราะตัวเนี้ยมันหมายถึงว่า มนุษย์แพ้
ครับ
เทวดาแพ้อ่ามนุษย์แพ้
อืม
คือไม่ว่าจะเอาท็อปเอาเอายันตัวเนี้ยไปใช้กับเทวดา
ครับ
ไปใช้กับคนใช้กับภูตผีปีศาจหรืออมนุษย์เนี่ย ก็จะแพ้เรารักเราเมตตาเราหลงเรา
อืม
อ่าเนี่ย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 เออเด็กเห็นไหม
อืม ครับ
นี่ให้ให้ทุกคนดูเห็นชัดๆเห็นชัดๆเนี่ย
อืมอ่าอ่าอ่า
เนี่ย
นะฮะ
เค เอ็นเนี่ยตัวนี้
ครับ
เค เอ็น
ครับ
อันนี้ตัวเทาะที่ว่าเนี่ย
ครับ
อ่าตัวเทาะเนี่ยเราจะเห็นตัวเทาะตัวนี้
อืม
อันนี้คือเนี่ยณมนจินดามณีมหาลาภ
อืม
ผูกไปที่เทาะ เปรียบเสมือนว่าข้างในเนี่ยเป็นหัวใจพ่อกับแม่
ครับ
อ่าอยู่บนรากฐานของความเมตตา
อืม
ว่าไปในเรื่องของเมตตาที่ทำให้มนุษย์แพ้เทวดาแพ้อมนุษย์แพ้
ครับ